สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ช่างจ่วยอีสานบ้านของเฮาครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมครับผม ครับ สวัสดีตอนแลงๆ แลงๆ พี่น้องเอ้ย กะมาเด้อพี่น้องเอ้ย ค่ำคืนนี้กะทำแกงเห็ดเนาะครับเนาะ แกงเห็ดใส่ผักหวาน ใส่หน่อไม้นำแน่พี่น้องเอ้ย ก็เตรียมเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยเนาะครับเนาะ น้ำยานางก็มีแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านของเฮาก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็มาแกงสู่พี่น้องกินเนาะครับเนาะ ครับผม ก็ลงมือแล้วพี่น้องเอ้ย ทำน้ำฟดลงล่างลงล่างแล้วพี่น้อง ครับ ก็เอาเห็ดลงก่อนเนาะครับเนาะ เห็ดจักสุกยากจักหน่อยครับผม เห็ดก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องเอ้ย ค่ำคืนนี้ก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ทางไกลทางไกลครับผม ก็มาอยู่มากินนำกันครับผม ฮอดพี่น้องทุกทุกท่านเนาะครับเนาะ ครับผม มีหยังก็เป็นตาแซ่บก็ถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูได้รับชมจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย ครับผม คิดฮอดคิดถึงกันเนาะครับเนาะ ค่ำคืนนี้ก็แกงเห็ดสู่พี่น้องกินพี่น้องเอ้ย ครับผม แกงเห็ดไปแน่ บวบลงแน่นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ อย่างละหน่อยครับผม <coughs> ครับผม ก็รอไว้สักครู่นะครับเนาะ จักหน่อยก็ได้กินแล้วครับผม บวบลงแน่แล้ว กับผักหวานลงเนาะพี่น้องเอ้ย กลับมาเด้อพี่น้องเอ้ย เอาผักหวานลง เอาหน่อไม้ลงพี่น้อง เครื่องปรุงเนาะครับเนาะ กับปลาร้า ผงชูรส ชูรส น้ำปูน้ำปลาลงเป็นที่ว่าเรียบร้อยเลยพี่น้อง จักหน่อยก็ถึงเวลากินแล้วครับพี่น้องเอ้ย อาหารค่ำคืนนี้ เปิดเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ก็ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว มา มา มาครับผม ล้างไม้ล้างมือเตรียมพร้อมมากินนำกันครับผม ค่ำคืนนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่า หลังจากเลิกการเลิกงานพี่น้อง <coughs> เลิกการเลิกงานมาก็มาทำแนวอยู่แนวกิน กินแล้วก็พักผ่อน เก็บเหื่อเก็บแฮงไว้ถ้าทำการทำงานมื้อหน้าเนาะครับเนาะ ครับ ก็ตักมาเป็นที่ว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็มีบักม่วงนำแหน่ ของหวานเนาะครับเนาะ ก็กินกับข้าวเหนียวครับ มื้อนี้ก็ตักมาซะพอได้กินเนาะครับเนาะ ก็แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ผักหวานครับพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเอ้ย กลับมา มาครับผม ล้างไม้ล้างมือมากินครับผม ผู้ทางไกลทางไกลครับผม ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ